สวัสดีค่ะนี่ก็
จงเชื่อว่า ปู่ย่าจะช่วยท่านนะคะ
พายทองคำนะคะพายทองคำนะ
ไม่ต้องมาสร้างไม่ต้องมาอยู่หันละพี่น้องไปที่ย่านก็ให้คนไทยเอาเอง
<laughs> เดี๋ยว
สร้างก็ได้ไหนสิมาต่อแถวเอาสติกเกอร์ใครจะเป็นลม
พี่
โอ้ยสั่งเลยสั่งเอ้ยรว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 ย ไม่ได้ค่ะคนละใบ คนละใบค่ะ ไม่ได้ค่ะคนละใบค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้จ้ะไม่ได้ค่ะ
มาเอาเองมาเอาเอง
ให้คนละใบนะคะอยากได้สองใบต้องต่อแถวเวียนนะคะ เพราะว่าญาติธรรมที่ต่อแถวสงสารญาติธรรมนะคะเขาตากแดดรอ
เนาะ
มาสิมาคูกัน
อันบ่มัดก็ได้เฮากิ้วเอาก็ได้เพราะว่าเฮาทำเวลาก็ได้ กิ้วเอาว่าแต่เฮา
ค่ะอันนี้ก็
อวยพร
นาคเนรมิตนะคะพี่หมอนะคะแจกสติกเกอร์นะ
มันตัดสามเทียแล้ว
ช้างนะคะคือสัตว์ใหญ่คือผู้เป็นใหญ่นะคะ แต่วันนี้ช้างก็ไม่ใหญ่ไปกว่านาคนะคะเพราะว่านาคใหญ่ที่สุดในดินแดนนาคเนรมิตนะคะ นาคจะขึ้นช้างนะคะ คือผายงามใช่ไหม ค่ะขอให้หมดหนี้คอนโดเหมือนดังที่ใจปรารถนานะคะ
เอ
ใครเมียเมื่อเราไปก็ได้ แต่ดีใจมากเลยญาติธรรมก็ต่อแถวสู้กันมากเลย เหนื่อยหมอก็จะทน หมอก็จะเป็นลมแล้วเหมือนกัน สูงขนาดเลยอันไหนไปกระเป๋าไปดูเอาไปใส่กระเป๋าดูว่าจะรวยเหมือนนาคไหมนะคะ ยิบได้ใบนั้นกับใบนั้นเด้อ เอาเครือไปติดบ้านให้ด้วยเด้อ ค่ะ เงินนี้อย่าใช้นะคะถ้าท่านเชื่อหมอนะคะ เงินนี้อย่าใช้เอาเก็บแยกไว้ในกระเป๋าสตางค์ท่านแล้วเงินนี้จะนำเงิน แสนเงินล้านมาสู่ตัวท่านเองนะคะ ไม่ให้ต่อแถวเพิ่มแล้วนะจ๊ะอันนี้ให้กำลังใจญาติธรรมที่
อันนี้
มาต่อแถวนะคะ
สติกเกอร์หมดนะคะพี่หมอก็เลย
เอามาหรือเปล่า
แจกเป็นเงินแทนนะคะ
นะคะไม่ให้ต่อแถวเพิ่มนะคะ
เป็นเงินแทน
ค่ะ
นี่ก็ สาธุนะคะ สาธุด้วยนะคะ ก็ขอ
ได้แน่นอนค่ะได้แน่นอนเพราะว่าเงินแบงก์โปรยทานเราเยอะ นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่มางานในวันนี้นะคะ
แล้วก็ ญาติธรรมร่วม <laughs> ค่ะอันนี้พี่หมอนะคะพี่หมอ
ค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าเงินนี้ท่านได้ไปแบงค์20จะมีค่าแค่20 บาทถ้าท่านใช้นะคะ ถ้าเงินนี้ท่านได้แบงค์ร้อยจะมีแค่ค่าแค่100ถ้าท่านใช้แต่ถ้าเงินนี้อยู่ในกระเป๋าสตางค์ท่านแล้วท่านไม่ใช้เชื่อหมอเถอะค่ะว่าจะนำเงินแสนเงินล้านมาให้ท่านหมอพูดจริงๆ ต้องขออภัยนะคะ คือหมอให้กำลังใจญาติธรรมที่ตากแดดรอนะคะ ก็เลยต้องให้นะคะ งดแซงคิวมานะคะ อันนี้เราให้เป็นน้ำใจท่านที่ตากแดดรอนะคะ สติกเกอร์มันหมดหมอก็เลยแจกแบงค์นะคะ
มากันเยอะเลยนะคะญาติธรรมมากันเยอะเลย
ให้กำลังใจนะคะอย่าหลงใส่เด้อขันอยากได้มีเงินแสนเงินล้านคือเขา ไม่ได้ค่ะแม่ให้เป็นกำลังใจเนาะสัจจะวาจาของพญานาคพูดไปแล้ว นะคะ แต่ขออนุญาตให้แค่ญาติธรรมที่ต่อแถวรอถ้าอยากได้ท่านรอตอนโปรยทานเลยท่านได้แน่นอนนะคะขันทันไว้ถึงยุบหัวก่อน
นี่ก็เป็นพิธีนะคะ
อย่าเอาความอยากเป็นที่ตั้งนะคะปู่กับย่าเห็นทุกอย่างรู้ทุกอย่างรู้แม้กระทั่งความคิดของท่านทุกคนนะคะถ้าเอาความโลภเป็นที่ตั้งท่านจะเป็นหนี้ไปจนวันตายนะคะ ถ้าท่านให้จะยิ่งให้ยิ่งได้ถ้าเห็นหมอทำทานไหมทำบุญไหม ปีกว่าๆหมอทำมาเป็นร้อยกองบุญอ่ะ ทั้งเหตุกับทั้งใดหมอก็งง ยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะยิ่งให้เยอะก็ยิ่งได้คืนมาเยอะกว่าหลายร้อยเท่า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ยัง ต้องรอนาคนะคะ รอแห่นาคนะคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ช้างจะขึ้นนาคจะขึ้นช้างนะคะ แห่รอบแดนเนรมิตตรงนี้นะคะ
อันนี้อ่ะเขาจะว่าเมิดแล้วก็ยังสิเอาอยู่บ่
ก็
ขันตัวหอจะของใดนี่มันตัวผู้อื่นง่ายเด้
<laughs> อันนี้เป็นพี่หมอนะคะ เสียงพี่หมอพูดนะคะ
รวยๆเฮงๆทุกคนทุกท่านนะคะเก็บแบงค์เป็นขวัญถุงนะคะอย่าไปหลงใส่ขันอยากมีเงินแสนเงินล้านอย่าหลงใส่เงินใบนี้ ค่ะ ค่ะ อย่าทำอย่างนั้น <laughs> ค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ อันนี้คุณยายที่เลี้ยงหมอมานะคะหมอเอาเงินในกระเป๋าหมอให้เอง
บรรยากาศนะคะ
แล้วก็อาที่เลี้ยงหมอมานะคะ บ่ให้ใส่เด้ ให้เอาไว้สิได้มีเงินล้านเนาะ อันนี้อาหมอนะคะ น้องสาวของคุณพ่อนะคะ เป็นน้องสาวที่พ่อรักมากนะคะ เรียกได้ว่า พ่อหมอรักอามากนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ ตัวแทนพ่อให้10,000ค่ะทุกค่ะเลย ค่ะ รวยๆค่ะค่ะ น้องที่หมอเลี้ยงมาเอาไปเป็นขวัญถุงตาคือสั่งฉันค่ะน้องที่หมอเลี้ยงมาตั้งแต่ไหนเท่าไหนเลยนะคะ น้องที่หมอเลี้ยง อันนี้แม่ อันนี้แม่นงที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กให้10,000แม่รวยๆ เมื่อกี้ไม่ให้ใช้แบงค์พันมาใหม่ทีเนี้ย
อันนี้
ให้ล้อม10,000ขอบคุณที่เลี้ยงหนูมานะคะ
อันนี้
ใบใหญ่มาให้ใจเลย
นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้
หมอบอกให้เงิน
พี่หมอกำลัง
เดี๋ยวหมอบอกให้เงินให้แข็งแรงเร็วๆให้ยางเสียงไวๆเด้อ
ให้ กำลังใจ นะ ก็สาธุบุญด้วยกันนะคะ ทุกคนสาธุบุญด้วยกันนะคะ FC
โอ้ยแม่นางกลับมาหมดกระเป๋าแล้วทีเนี้ย เหลือ4,000ว่ะ ก็ครู สายตาใช้ฉันแล้วหนึ่ง
ก็โอเคค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
มันกับว่าได้เธออันนี้นะที่อยู่กรุงเทพนะคะที่อยู่โรงพยาบาล